เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมผม Nenine นะครับผมวันนี้เราจะเล่น Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคอย่าเสียเวลาเลยเข้าเกมกันดีกว่านะครับผม เอาละหลังจากที่ผม เอ่อหลังจากที่เรานั้น หาหมู่บ้านไม่เจอแต่ผมไปเล่นเอ่อนอกเกมมานะครับผมก็เจอหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมันอยู่ ทางทิศใต้นะผมก็ห่างจากห่างจากจุดเกิดไกลมากเลยทุกคน โอเคเสียเวลาไปกันดีกว่านะครับ เหตุผลที่ผมเจอนี่ผมปีนต้นไม้ขึ้นมาไงเห็นมันสูงดีนะครับ ปีนขึ้นมาก็เจอพอดีเลย โอเค ผมจะไปตั้งบ้านใกล้ๆหมู่บ้านนี่แหละ เพราะว่า แบบว่าไง ตั้งใกล้หมู่บ้านเวลาทำฟาร์มอะไรมันมันจะได้ขนย้าย มันจะได้ขนย้ายวิลเลจเจอร์แบบสะดวกนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ แล้วเป้าหมายของคลิปนี้ในวันนี้นะครับ ผมก็คือทำฟาร์มนี่เองนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ขอไก่หน่อยโอเคแถวนี้มีถ้ำด้วยนะครับ ทุกคน โอเครีบรีบกันไปเลยนะครับผม โอ้โดน โดนเบอร์รี่นะครับ โอ้มีแคมป์ไฟด้วย เอาจริง ผมไม่ค่อยได้เจอ ผมไม่ค่อยเจอไอ้นี่หรอก ผมไม่ค่อยเจอ ผมไม่ค่อยเจอหมู่บ้านในใน เอ่อใน biome biome มาไม้ spruce เท่าไหร่นะ มันหาเจอยาก ไม่รู้เลยเฮ้ยมีอันนี้ stone grid ใช่ไหมเอ้ย gritstone เออ พูดผิดนะครับ โอเค มันเอาไปถอดเลเวลได้ ดูที่ที่นี่มีเลยไหม เดี๋ยวผมจะหาของในกล่องของวิลเลเจอร์ก่อนนะครับผม ก็ตามบ้านพวกมันนี่แหละแถวนี้แหละ เอาละเจอกล่องแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ได้ไม้มา แล้วก็ขนมปังนะครับ โอเค เอากดออกไม่ได้ ผมขุดมาด้วยแล้วกัน ผมขอนอนนี่ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันมืดแล้ว โอเค นอนกันเลยนะครับทุกคน เอาละเจอกล่องอีกกล่องแล้วนะครับ เราเจอแผนที่นะครับ ก็น่าจะเป็นแผนที่แบบว่า ไม่ใช่แผนที่สมบัตินะครับ ไหนดูซิ อ๋อ แผนที่ในแมปนี้แหละ แผนที่ของหมู่บ้านต้องเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ให้เขานะครับผม ไม่ ไม่ใช่อันนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะหาที่อยู่ แบบว่าหาบ้าน ไม่ใช่ดิ ผมจะตั้งบ้านแถวไหนดี ผมเออผมยังคิดอยู่ เดี๋ยวผมลองหาดูกันนะครับทุกคน อันนี้มีอะไรไหมกล่องนะครับ เอา emerald มา โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน แบบว่า เดี๋ยวค่อยมาขโมยทีหลังนะครับ อันนี้มีบ้าน อนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มเหล็กด้วยนะครับผม ก็ใช้ประโยชน์จาก เอ็น พี ซี นี่แหละ ก็มี iron golem แต่ผมยังไม่ฆ่านะ เพราะว่าเดี๋ยวจะฆ่าไม่เดี๋ยววิลเลจเจอร์ตายหมดนะครับ โอเค อยากจะฆ่ามันจริงๆเลยเนี่ย อืม มันไส้นะครับ โอเคนะครับ เอาล่ะ รู้เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลย หมดละ หมู่บ้านนี้ โอเคครับ หมดแล้ว โอเคครับจะไม่ผมลองเช็คดูรู้สึกว่ามีฟาร์มของพวกพวกวีเจอร์นะไม่มีเลยแต่ว่าที่นี่คงไม่เหมาะกับฟาร์มผมไม่แน่ใจนะ เราเดินดูนะครับ โอเค ผมเจออีกส่วนหนึ่งละ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ไม่มีกล่องนะครับ อืม โอเค โดดไปเลย ตรงนี้ ตรงนี้น่าเป็นบ้านของคนทำแผนที่ ใช่ อันนี้ก็มีแต่แผนที่แน่นอน ต้องมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้โอ๊ก โอเค ไปดูบ้านอื่นต่อนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นฟาร์มของพวกวิลเลจเจอร์เลย เห็นแต่แคมป์ แคมป์กับบ้านนี่แหละ คือทันสมัยขึ้นนะครับผมก็ แบบต่างจากเวอร์ชันก่อนๆนะครับผมก็คือวิลเลจเจอร์แทบจะทำอะไรไม่ค่อยจะได้เลยนะครับ ทำได้แค่เดินไปเดินมานี่แหละ แลกของก็ไม่ค่อยจะได้นะครับ อืม โอเค บ้านนี้มีอะไรไหม ไอ้บ้านสูงๆส่วนใหญ่จะมีกล่อง โอเค ได้ emerald สิบสี่อันครับ โอเค ได้ไม้กับเศษเหล็ก เก็บดิ เออ ผมจะไปหาบ้าน ก่อนนะครับ เอากล่อง ต้องหากล่องเยอะๆเลย ตอนนี้เราต้องไอ้นี่ก่อน รูทของมาก่อน อันนี้บ้านของคนทำ นี่เป็นบ้านของ ผมไม่รู้ไอ้นี่ทำอะไรนะ เหมือนจะเป็นอาชีพ ทำน้ำยาป่ะ อ๋อ อันนี้ทำหน้าที่ย้อมสี เสื้อผ้าอะไรพวกนี้หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าถ้าได้รู้มานะครับผม ไอ คนนี้มันจะ มันจะมีชุดเกราะแค่หนัง ชุดเกราะหนังให้เราอย่างเดียวนะครับ เฮ้ย ขวานเหล็กว่ะ สนใจนะ เออว่ะ น่าสนใจนะ ดูดิ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปใช้บริการแล้วกันนะครับผม หลังจากที่ผมได้จัดแจงของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาทำฟาร์มกันแล้ว เพราะว่าทำฟาร์มข้าวก่อน ผมมีเมล็ดอย่างอื่นนะ แต่ทำฟาร์มข้าวก่อนนะครับผม วันนี้คือเป้าหมายของเรา นะครับผม อย่างแรกเลยก็เอาไม้สปูนนี่มาแปรรูปให้หมด โอเค เกลี้ยง เอาความกว้างความยาวนี่ก็เดี๋ยวผมวัดดูเอาแล้วกันนะครับ ผมจะหาพื้นที่เหมาะๆสักหน่อย รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้เขาจะไม่นิยมปลูกไอ้นี่กันนะครับ ไม่นิยมปลูกข้าวนะครับ หมู่บ้านนี้นิยมขายพวก ไม้อะไรพวกนี้มากกว่านะครับ ก็ อะไร ไม่เจอหมู่บ้านไหนในโซนบ้านครับผมไม่เคยเข้าไปผมไม่ผมโยมนะ โอเคเดี๋ยวอุด ต่อเติมตรงนี้หน่อยนะครับให้มันพื้นที่ มัน balance กันนะครับ โอเค อย่างแรกเราจะตั้ง วางรั้วก่อน เอาตรงนี้เป็นจุดตั้งแล้วกันนะครับ เฮ้ย ตรงนี้วางไหม ไม่ต้องวางมั้ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเค มันเตี้ยนะครับ เอ้ย มันสูง มันต้องวางนะครับ โอเค เฮ้ย วางนี้หน่อย เออ ใช่ กันพวก monster นะครับ เอาความกว้างแค่นี้ก็พอละ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปหาดินมา มาต่อมันเพิ่มนะครับ โอเคต่อนะครับ เราต้องทำให้หน้าดินมันเสมอกัน เพราะว่าตรงนี้อนาคตเราใช้สร้างบ้านแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะอีกนานอะ โอเค โอเคนะครับ เรียบร้อย ทำฟาร์มแล้วต่อเลย เฮ้ย วางผิด โอเคนะครับ เดี๋ยวขุดก่อน โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ทีนี้ก็ โอเค เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เหลือขั้นตอนการปักท็อชนะครับ โอเค ปักเข้าไป เดี๋ยวผมจะไปหาขนแกะมาด้วยนะครับ เพื่อเอาพรมนั้นมาวางกับรั้วนะครับ เพราะว่าพรมนั้นเวลาเราวางไปที่รั้วแล้วเราจะสามารถเดินขึ้นไปปีนได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเราเราไม่มีพรมวางเนี่ยเราโดดข้ามไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ โอเค อย่างแรกเลย ออกจากที่นี้ได้ก่อน ออกไม่ได้ เออทำให้ตรงนี้มันเตี้ยนะ แม่พวกซอมบี้ปีนขึ้นมาได้นะครับ โอเคสวย เดี๋ยวไปนั่งก่อนทุกคน ไปเจอแกะพอดี ตอนนี้ผมต้องการเหล็กมากเลยทุกคน เพราะว่า ไม่มีเหล็กแล้ว เราทำชุด เราเอา เอา เหล็กนี่ไปทำชุดเกราะหมดแล้วนะครับทุกคน ก็ฆ่าแกะสักหน่อยนะครับ การแกะอีกตัวหนึ่ง เจอแต่หมูนะครับ ไม่เจอแกะ เออ มีต้นโอ๊กนี่หว่า เดี๋ยวผม ไอ้ต้นนี้สปูดนะครับ ปลูกไปเลย ปลูกในไบโอ ปลูกในไบโอมนี้แหละ แปลกดีนะครับทุกคน ดูซิ ตรงนี้มีถ้ำไหม เผื่อจะลงเหมืองไปได้ เดี๋ยวไปค่อยหากันนะครับ เรามาโฟกัสกันที่ ฟาร์มของเราต่อดีกว่านะครับ โอเคครับโฮ ก็โดดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เออเราไม่มีถังน้ำนี้หรอทุกคน จะปลูกกันยังไง อืม เอางี้เดี๋ยวผมไปหาเหล็กแล้วก็มาทำถังน้ำนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวตัดไปกันเลยนะครับผม เฮ้ยทุกคนดูนั่นสิผมเจออะไร นั่นมันเออเอาโพสของไอ้พวกพีเลเจอร์แน่เลย เดี๋ยวค่อยไปจัดการมันเอาไว้วันหลังนะครับผม ตอนนี้ผมยังหาถ้ำไม่เจอเลย เจอแต่ถ่านนะครับต้องการถ่านไอ้ต้องการเหล็กไม่ต้องการถ่านตอนนี้ ผมลองไปหาแถวหลังภูเขานู่นนะครับผมจำได้เคยเจอถ้ำอยู่สองสามที่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ในถ้ำกันแล้วนะครับ อืมจะต้องระวังกันไว้นะครับเผื่อโดน creeper มาตุยหลังโอเคปักอย่างนี้นะครับเจอถ่านแล้วเอ้ยเจอเหล็กแล้ว โอเค เจอเหล็กเยอะอยู่นะ ขุดนี่ก่อน โอเคนะครับ โอเคขุดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยอ๋อมีอีกนี่หว่า เฮ้ยไม่ได้มันไหลก่อนนะ ดีเลย นี่ก็ไม่ขาดแล้วนะทุกคนขาดแค่แต่ก็ไม่น้อยนะมีเหล็กเราเยอะอะไรประมาณนั้น โอเคเมื่อกี้ได้เสียงแมงมุมนะครับ โอเคมันอยู่นี่ โอเค เดี๋ยวขุดแป๊บเดียวก็กลับแล้วเดี๋ยวค่อยเพราะตอนนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาลงเหมืองแบบจริงจังนะครับ ซอมบี้เยอะเสียงซอมบี้ ถ้ำนี้ดูจะใหญ่มากนะทุกคน โอเคทางมันเชื่อมกัน โอเคงั้นผมกลับก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมก็รอ เอาเหล็กไปอุ่นนะครับผมซึ่งผมตื่นมาเนี่ยอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ทำ เออพอเหมือนโอเค แปะไว้ตามจุดต่างๆนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็แปะไว้ตรงนู้นด้วย เพื่อ ผมเดินมาจากทางนี้นะครับเอา แปะผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับทุกคน โอเคได้ละ โอเคเดี๋ยวเรา เอาโอ้ย โอเค เดี๋ยวเรา ค่อยมาปลูก ไม่เราต้องทำตรงนั้นก่อนเราค่อยมาปลูกนะครับ ลืมไปเลยเหล็กอยู่นี่ โอเค อันนี้ เอาแทนไปที่ไปก่อนอ่า แล้วก็ถังน้ำถังน้ำเอ้ยเออทำถังน้ำไป ทำถังน้ำสองอันเลยจะได้แบบเร็วๆนะครับ เอาของจำเป็นเก็บไปก่อน แผนที่โอเคแค่นี้ เดี๋ยวแถวบ้านเรามีแหล่งน้ำใกล้ๆนะครับไม่ต้องเดินไปไหนไกล โอเคนับบอกไปหนึ่ง เอาตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เมล็ดใส่ไปเลย ระหว่างนี้ผมก็จะเดินไปหาเมล็ดนะครับผม โอเค เพื่อเป็นการประหยัดเวลาเนี่ยผมจะตัดไปนะครับ เอาละหลังจากที่ผม เอ่อ ตามหาเมล็ดนั้นก็เจอได้แค่นี้นะครับผมก็ เจอรวมแล้วนี่ก็ ห้า เอ่อ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ผมเจอเมล็ดแค่ อืม แค่สิบแปดอันเองนะครับ ก็ค่อนข้างจะน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะตามหาให้ให้เจอให้ครบเลย โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยว ไปนอนก่อนดีกว่านะครับ เอ้ย ไม่ ไม่นอนดีกว่านะครับ ลืมไปเลยมันกลางคืนใช่ไหม skeleton ก็จะเกิดนี่หว่า เออแต่ skeleton เกิด โอเค ให้ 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 skeleton เกิดละเดี๋ยว จะไม่ใช่หรอก เพราะว่าผมกลัวซอมบี้มันจะไปฆ่า villager ผมหมดเนี่ย กลัวไอ้ตรงนั้นแหละ โอเคนะครับ ผมดูก่อน เดี๋ยว ตัดไปตอนเช้าที่ผมแบบได้ bone meal มาจำนวนหนึ่งนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เช้าแล้วเนี่ย ผมก็ไม่สามารถหา bone meal ได้นะ เพราะว่า เมื่อคืน villager เราตายคนหนึ่ง นะครับผม ซึ่งผมคงจะต้องฟาร์ม bone meal เนี่ย มันถ้าจะไม่ผิดนะว่า เราสามารถเอาพวก เอ่อ พวก เมล็ดข้าวเนี่ยที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยไปใส่กับ ถังปุ๋ยแล้วทำเป็น bone meal ได้ เออ แบบนี้น่าจะเข้าท่านะครับ เฮ้ย เจอถ้ำทุกคน มีถ้ำด้วยนะครับผม โอเค ยังอย่าเพิ่งไปสำรวจ มันจะไปหาเมล็ดข้าวมาปลูกใน ในฟาร์มข้าวของเราให้เต็มก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวตัดไปกันเลยนะครับทุกคน ผมเจออะไร ดูนั่น หมู่บ้านหลังที่สองอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้ มีหมู่บ้านสองที่เลยฮะ มันก็ห่างกันไกลอยู่นะครับ ผมมา หาเมล็ดแถวนี้นะครับ ก็ เจอหมู่บ้านที่สองอีกแล้ว ก็เป็นอะไรที่ดีนะผม เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มของกัน นะครับผม โอเค แล้วก็ผมก็ไป ผมก็จะไปหาเมล็ดต่อนะครับผม ก็ ไว้เจอกันนะครับผม เอาล่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับเพียง เอ่อ จบไปแล้วสำหรับเกมไหมครับนะผมก็ เราทำฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวผม ก็ เดี๋ยวหาเมล็ดมาปลูกเอาเองนะครับผม ก็จะเป็นยังไงนะครับ part ต่อไปนะครับ part ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็อย่างที่รู้นะครับ จำเอาโพสต์ที่ผมเจอเมื่อกี้ได้ไหมครับผม นั่นแหละ ผมจะไปที่นั่นนะครับผม เพื่อเดี๋ยวเอากล่องสมบัติสักนิดหน่อยนะครับผม แต่ขออย่าไม่ให้เจอไอตัวหัวหน้าที่มันมีธงบนหัวมันนี่แหละ ถ้าเจอนี่ก็คงต้องเจอเลสนะครับผม ใช่ไหม เออที่แบบว่ามันมา มันที่แบบว่าพวกมันนั้น มันจะยกพวกมาหาผมเนี่ย เป็นละลอกเป็นละลอกนี่แหละ นะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะผมก็ ผม เมื่อคืนนะครับ เมื่อกี้นะผมก็ไปฟาร์ม skeleton มาได้ bone meal จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ เอามาปลูกกับ ผักไอ้กระปุกกับข้าวนี่แหละครับผม ก็ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ